พวกมึงไป
ตาบอด
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยนะมึงมาพูด ตาบอด
กูบอด
บอดหมด
บอด เว
แฟดใครแฟดใครวะเนี่ยเหี้ย
พี่แม่ให้กำลังใจอยู่ทุกคน พี่แบ๊กพี่ไปเถอะพี่
โอ้โหเกมเลยเหี้ย
ไอพี่ไอพี่ ไอพี่
Last player standing.
ไอพี่
ไอ้แม็กนี่เอา120ไอ้แม็ก
พี่แบ๊กเดี๋ยว120พี่แบ๊ก
ไอ้เหี้ย ไม่เอาเหี้ยกันเลย
report มันมีครบเลยไม่ดูเลยนะตัวอะไร
ทะลุเลย
เอา
โอ้ย ไอ้เหี้ย
กูบอกให้อย่าเพิ่งตายแล้วก็รอเก็บปืนกูไหมอ่ะ
โดนเสียบมากกว่าหมูอีกไอ้เหี้ย
นี่ยอม
ชื่ออะไร
ยอมมีเกาะแค่23เลยเนี่ย
ไม่ได้ถาม
อ้าว
นิ่งว่ะนิ่ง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 
เอ้านิ่งเลยน้องกู
โยนให้เหมือนวอลโซน
เดี๋ยวแฟนนะเดี๋ยวแฟนนะโอเคไหม
ได้
ไอ้เหี้ยมัน
เก็บเอทำไมว้าว
กูตาม กูตามเลย เอาเลยพี่
เฮ้ยเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
โอ้โห
โอ้แฟดไอ้เหี้ย
โอ้ยมองไม่เห็น
<laughs>
เออ ไม่มีเช็คแล้ว
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยวะ เอฟเฟกต์
ตัวจีนไปเนี่ยพี่เงียบเลย
low low very low very low นาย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  นาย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 
เฮ้ยอันติไปเอาเก็บสไปร์มา
นาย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 
ติไปเก็บสไปร์มา
30 seconds left.
อันนี้เก็บไปดิโอเมน
โอ้โอ้ you play like dog play like shit. Oh, what the fuck you playing? Oh, so fucking noob. Noob.
105แล้ว105แล้วเร็วเร็วเร็ว
Fucking noob.
เหี้ยเข้าไปแล้วโอเค
พี่ผมไปก่อนผม
เฮ้ยเผาให้โอ้
Spike down B.
ตาย
โอ้ เดี๋ยวออกป้าเก้
เฮ้ยวางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้ววางแล้ววางแล้ว
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
เป็นเหี้ยอะไร โอ้ fucking noob Omen fucking noob Where is smoke ฮะ Where is the fucking smoke เดี๋ยวไปเอนะไปเอโอเคไหม
ได้ได้ได้ <laughs> โอเคโอเค
พี่ไม่ไปอ่ะ
กินข้าวไปเล่นไป ฝีมือลดลง 70% การวางเป้าระดับประการ
ไม่มีใครสนใจมึงเลย
รอซ้ายรอซ้าย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่มีระเบิดพี่มีระเบิดพี่แบงค์มีระเบิด
ไม่เห็นมีใครตามเลยเบ็ดกูทุกตัวเลย
เลสมัน140นะเลสโล
เบ็ด
Last player standing.
เลดโลผมไม่รู้จักครับผมรู้จักแต่เลดบู
สามสอง
ว่ามีกลิ่นละ
พี่เขาเงียบกันหมดเลย
ไม่รู้
จิบละ
เย้
เราไปช่วยเราไปช่วย
Last player standing.
โอ้ man what are you doing man โอเคนะใช่ใช่ fuck you Omen
เสียงยังบูเลย
Standing.
มาแล้วมาแล้ว
ใครอยู่กับกู
ทัน เป่าเป่าเปิดไม่เป่า
เฮ้ยเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว
แล้ว ใครบินมาไว้
เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว
Reloading.
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
One enemy remaining.
สวย
อีกตัวไปไหนอ่ะ
อ้าวเหยียบเปิดวาร์ปแล้วเราสไปอ่ะ เฮ้ยสไปอ่ะเฮ้ย
เอาไปปาไฟ
ไอ้เหี้ยตายตายวะพี่เสือเบ็ดกูอีกแล้ว <laughs> report report
เสือเบ็ดน้องทำไมเนี่ย
เออได้พี่
ดูจุดที่ตาย เป็นยังไง
report Omen
ไอสารเลว
เออมันทำกูแก้แค้นให้กู แก้แค้นให้กูแล้วมึงยังเป็นพี่กูอยู่โอ้ไอ้ควายเอ้ยแค่นี้ก็ทำไม่ได้
Enemy remaining.
โดน sorry
นัวกันในควัน
เสือ
เออว่ะ
ตัวพี่แม่งดำดำกันนี่
Rain down. My ultimate's ready.
เจ็บใจแล้วดิโดนปืนเพื่อนมึงยิงล่อมึง
โยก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 
โยกโยกโยก
เดินหน้าตรงนี้
ดู
โยกเยกอ่ะ
เดินหน้าตรงนี้
โอ้ย
มุมนี้เลยมุมนี้เลยมุมขวาเลย
มุมนั้นเลยใช่ไหม
เมื่อกี้เห็นคิ้วมันอยู่เนี่ยเนี่ย
อยู่มัน
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ปืนพกก็ตาย
What are you doing so what Oh what you doing man โอ้โอเมโซนูบ
My city needs me.
จากพร้อมนะพร้อมนะ
พร้อม ไม่มีเฮียอะไรนะครับ
เฮ้ยเฮียนั่นไง
Enemy remaining. Reloading.
ทำตัวมึง
กระสุนหมดกระสุนหมดอย่าทำน้องกูอย่าทำน้องกูอย่าทำน้องกู
เท
Reloading.
อย่าพิมพ์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปกป้องเองพี่อะไร
ไอ Cypher
แย่ละ
กูเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว ฮะ
ทำไม auto-tune เหรอ
เอ้ยทำไมทุกคนเป็น auto-tune นะ
เน็ตกูเหมือนคนไม่กล้าเลย
ไม่ใช่เน็ตเซิร์ฟเวอร์
ใช่เปล่า
เอาแล้วมึง auto-tune ปะล่ะ
ไม่ใน Discord อ่ะ
ฮะพี่พูดที่อะไร ฮัลโหล
ใน Discord มัน auto-tune หมดเลย
ใช่ไหมใน Discord auto-tune หมดเลย
ฝั่งนี้กูเหี้ยเรื่องเลย
พูดที่อะไร พูดที่อะไร
ปล่อยผมยาว
เบอร์เกิ
เห็นไปของเคยเอามันเชี่ย
เอ้ยมันหายแล้วอ่ะเฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรอะอยู่ดิสเป็นเหี้ยกันนะ
ระเบิด
เนี่ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันเล่นวาโลแม่งดิสแม่งแบบผีสิงไอ้สัตว์นั่นนั่นมึงดูผีผีอยู่นู่นดูนู่นนู่นนั่นน่ะผี
เฮ้ยกล้องเฮ้ย
ทำไมต้องเป็นกู
ไอ้เหี้ยใครไม่สอนให้มึงเดินถอยหลังนะ
ผมบอกพวกมันคุยกันไงพี่ ผม
กูจะรั่ว
เฮ้ยเฮ้ย ตายตายตายโอ้
ไปตำนานดูเอลลิส
ไซเฟอร์แม่งเล่นเหี้ยแล้วดูแต่กล้อง
เออ
กล้องฟังไปแล้ว
โมสมองให้หน่อย
โอ้หลังหลังหลังเฮ้ย
Spike down A.
หลังไหนหลังบ้านหลังใครหลังกู
Last player standing.
ไซเฟอร์เล่นอะไรวะไม่ออกกับเพื่อนวะ
ไอ้เชมเบอร์มันวิ่งมาจากไหนวะ
Need equipment.
เดี๋ยวยังหน่วง
เอาเอาเอา
เอา
Joke's over! You're dead!
เกือบตาย
โอ้
กูตัวไม่ใช่ภาษาไทยขึ้นทุกที
เดี๋ยวเต็มละ
เรือพ่อมึงเต็มอ่ะ
ตัว
เอาเดินเดียวกันอีก
ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยปืนกูนี่แหละฆ่าทุกตัว เนี่ยมึงก็คิดพ่อดิ
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ด
ขวาออกไปนี่ สวย
สวย เฮ้ยมิดมิดมีมิดมีเจ็ดเจ็ดมิด เจ็ดมิดมิดเจ็ด
You want to gay? Let's gay.
One enemy remaining. One enemy remaining.
ไม่ได้นนท์
ตาเก
One enemy remaining. Spike down B.
Phoenix, you're a star! Get it?
Shut up.
Okay, I'm sorry.
เฮียกูเริ่มเกลียดคนหูหนวกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วซิทคอมจัดไอ้เหี้ยเลสบอกว่าโซเล่
Sorry กูรำคาญเข้าใจยัง